ด้านทีมพระนางจากละครรักสุดฤทธิ์เจมส์จิรายุ พั้นซ์วรการ บีมกวี และวาวานิชารีก็ถูกส่งไปฝึกฝนการใช้ปืนจากครูฝึกผู้เชี่ยวชาญที่สนามยิงปืนราบ สิบเอ็ด ให้ได้เรียนรู้กันตั้งแต่วิธีประกอบปืนไปจนถึงวิธีการยิงปืนอย่างถูกต้อง เพื่อใช้ในการถ่ายทำละคร โดยเฉพาะหนุ่มบีมกวีที่ในเรื่องต้องเป็นตำรวจมือปราบ แถมยังต้องมาเป็นครูฝึกให้กับสาววาวา ซึ่งแต่ละคนก็เพิ่งจะเคยจับปืนกันเป็นครั้งแรกเลยออกอาการเกรงกันสุดๆ แต่พอได้เห็นผลงานกระสุนเข้าเป้า แล้วก็ยิ้มออกกันทั่วหน้าค่ะ ยกเว้นก็แต่สาวพั้นซ์ เป้าสะอาดอยู่คนเดียวทั้งทั้งที่ในเรื่องต้องมีพรสวรรค์ยิงแม่นตั้งแต่เกิดค่ะ
รูเดียว
ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไหน
ของพันนั่นไหน
ลูกเขียวของหนูแหละ ตื่นเต้นใจเต้นติด
คือเป้าเนี่ยไม่มีนะครับ ยิงไปนู่นเลย เพดาน
ใช่
ในระยะแค่ไม่ถึงสิบเมตรเนี่ยนะครับในการยิง
แล้วในเรื่องต้องเป็นยังไงต้องเป็นพรสวรรค์
ในเรื่องนี่คือแบบว่าเราแบบเกิดมาเราก็เป็นเลยอ่ะเป็นเลย
ถือปืนออกมาเลย ยังไม่หายสั่นเลย
เจมเจมนี่ก็คือสั่นมากนะครับ ปกติแล้วคนยิงปืนเนี่ยเขาจะมือสั่น
ครับ
นี่ตัวสั่นเลยทั้งตัวไม่มันคือเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่คือตอนแรกผมผมกะให้ให้มันเข้าเป้าไงครับ แต่ผมเป็นคนกลัว ก็เลยเลือกเลือกสองเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง คือเลือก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 ตัวสั่นก่อน แล้วมือไม่สั่นจะได้ยิงเข้าคือเป็นคนกลัวไงก็เลยเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
กดดันเลยเพราะว่าต้องเล่นเป็นคนยิงไม่เป็น
ที่บีมากดดัน
คนนี้ต้องเป็นคนสอน
จริงๆผมต้องเล่นเป็นครูฝึกครับ ซึ่งจะเก่งมากในการถอดประกอบปืนในการแบบว่ายิงปืนก็ต้องแม่นมาก แล้วอุปกรณ์ทุกอย่างก็ต้องรู้ วันนี้ก็เรียนรู้ท่าทางต่างๆรับรองว่า ออกมาแบบดูโปรจริงๆ
ที่กองถ่ายละครสื่อรักสัมผัสหัวใจซีซั่นสองก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างไม่คาดฝันค่ะ เมื่อนางเอกแคทรินยาเกิดพลั้งมือต่อยหน้าหล่อของพระเอกฟิล์มรัฐภูมิสนาหงายเงิบหวิดเสียโฉม งานนี้สาวแคทเลยได้รับฉายาว่าเป็นจอมโก๊ะประจำกอง เพราะงานนี้ไม่ใช่ครั้งแรกแต่เรียกว่าพระนางคู่นี้เข้าฉากกันทีไรเป็นต้องมีเหตุเจ็บตัวเกิดขึ้นกันตลอด งานนี้ฝ่ายชายเขาขอแฉค่ะ
มึนหัวเลยอะ โดนต่อยนะครับ โดนต่อยปากครับมึนหัวเลย เข้าตรงกรามเกือบเกือบสลบแบบเมื่อกี้ เวียงหมัดมาก
หนูไม่ได้
เธอคงวิ่งแบบอย่างเงี้ยครับ
แต่เขาบอกว่ากำตอนสนอง
โอ้โหไม่รู้จะวิ่งอะไรขนาดนั้นช้ำครับอยู่ใกล้เขาผมว่าช้ำช้ำหลายดอก ตั้งแต่เริ่มมานะครับความซุ่มซ่ามของแคทนี่คือวันก่อนวิ่งวิ่งจะมาหาจุนจี ถือกระเป๋าใบใหญ่ขนาดนี้ ที่โปรไฟล์ครับถือกระเป๋าใบใหญ่ขนาดนี้ จุนจีวิ่งมาอย่างนี้ ฟาดเขา ไม่รู้จะเธอจะเหวี่ยงอะไรขนาดนั้นจุนจี้แล้วมันเหวี่ยงบุบวับบุบวับผมก็แบบว่า ปุ๊กก็ เป็นไรต้องฝืน
และล่าสุดสดๆร้อนๆทีมสีสันบันเทิงของเราส่งข่าวมา